สวัสดีทุกคนด้วยกันนะผม วันนี้อยู่กับผม XZEEN TV นะฮะ กับFREE FIRE X86 นะครับผม ผมจะมาทดสอบให้ทุกคนดูนะฮะว่ามันลื่นแค่ไหนนะครับ ยิงหัวได้ง่ายไหมนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะฮะ โอเค ถือว่านะฮะ ไปล็อกนู่นอีก โอเค ได้อยู่นะฮะ มีคนเล่นระเบิดด้วยนะ
First blood. Double kill.
ผมเห็นนะ แบบ จะเล่นหัวแล้ว ผมก็เล่นหัวนะจ๊ะ เพื่อนชุบมาไม่สูญเปล่านะฮะ มีคนทำเคสระเบิดวะ เพื่อนก่อนนะฮะ ไม่ได้แล้วครับ โอเค เล่นๆจริงๆนะทุกคน ผมแนะนำเลยนะครับ ใครอยากรู้วิธีโหลดก็ไปดูคลิปก่อนหน้าอันนี้ของผมได้เลยฮะ แล้วก็ไปค้นดูในคลิปของผมครับ มีวิธีทำให้ Free Fire เล่น Free Fire ได้ลื่น มีหลายวิธีเลยครับผม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะฮะ ผมก็จะพยายามทำให้เต็มที่นะครับผม หาอะไรแบบใหม่ๆมาให้ทุกคนเนาะ ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะฮะ มาโชว์ไก่ให้ดูซะหน่อย นี่ครับผม ระยะนี้ก็หัวได้นะครับผม
First blood. Double kill.
เล่นง่ายไหมครับทุกคน แต่ผมเข้าหัวอีกแล้ว
Triple kill.
ผมต้องเก็บหมดแล้วแหละ ดูทรงแล้ว ไม่งั้นจะไม่เท่นะฮะ เจอหัวซะหน่อยเนาะ วืดไปเลย <laughs> อย่างวืดอะเมื่อกี้ทุกคน เอาอะไรไปดีนะ นี่แล้วกันนะ ซื้อไปให้หมดเลย ผมอยากให้เพื่อนๆมาลองFree Fire เวอร์ชัน X86 นะฮะ แล้วทุกคนจะติดใจนะครับผม ดู FPS ผมเนี่ยฮะ รันอยู่ที่ 90 ตลอดเลยนะครับทุกคน เหมือนเขามาทำทัวร์กันนะทุกคน โอ้ เจอตัวสักทีนะขวัญจิต ข้างล่างนะฮะเขาอยู่ไหนฮะทุกคน นู่นไง ทำไมเขาตายอ่ะ ทำ quest เหรอฮะ นั่นไงเพื่อนโดนแล้วฮะ
Double kill.
โอเคสวยงามนะฮะไม่ได้หัว ตาสุดท้ายทุกคน โอเคนะฮะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามผมด้วยนะ ถ้าไม่มีเพื่อนๆติดตามเนี่ยผมก็ไม่มีกำลังใจเลยนะฮะผม โอเค น่าจะจบแล้วฮะตานี้อาจจะมี 3-1 ก็ได้นะทุกคนใครจะไปรู้ใช่ไหมฮะ ลื่นมากทุกคนลื่นจริงฮะ ผมเปิดภาพสุดด้วยนะผมไม่ได้เปิด performance เลยนะ ผมเปิด quality เลยนะคือแบบให้ภาพสวยที่สุดอะ โอ้โหเข้ามาทำ quest ตายไปหนึ่งแล้วนะฮะ นี่ สไนด์ด้วยฮะ เรียบร้อยนะครับผม โอเคน่าจะจบแล้วเพื่อนน่าจะเคลียร์ได้นะครับผม ผมก็มาเล่นให้ดูนะว่ามันใช้ได้จริงนะฮะแล้วมันลื่นแค่ไหนนะครับผม
Double kill.
ดูขนาดผมคานยัง smooth นะฮัลโหล เพื่อนก็น่าจะเคลียร์ได้นะครับไม่ชอบผมเลย <laughs> แต่ผมอยากให้ฝั่งนู้นชนะนะจะได้เล่นต่อ ผมก็ต้องไปทำงานอีกนะฮะผมมีเวลาผมก็จะมาอัดคลิปให้เนาะ พยายามหาทริคดีๆมานะครับผมให้เพื่อนๆได้ มีอะไรดูนะฮะ อันนี้ก็รอแต่ผมว่าน่าจะเก็บได้หมดนะ เออตาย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  เขาไม่ตายแน่เลยดูทรงแล้วนะฮะ ตัวนั้นเขาเหมือนจะลงเล่นนะ หรือว่าเขาแกล้งแต่งตัวไอ้นี่มา นี่เรียบร้อย ก็โอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตาม XZEEN TV ด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับผม วันหลังมีทริคดีๆอะไรจะมาแนะนำผมจะมาแนะนำอีกนะครับผม ขอบคุณที่กดติดตามแล้วดูกันมาตลอดครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย